เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ Wisdom Station ในช่วงนี้ Wisdom Society วันนี้มีแขกรับเชิญน่ารักน่ารักที่ทำถึงขนาดทำให้พิธีกรเนี่ยแบบร้อนๆหนาวๆกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับน้องคนดังค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ น้องนัตตี้ นัทธมนคงจักอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่
ะ
ะ
ะ น้องน่ารักมากจนถึงขนาดพิธีกรออก
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ห่าง
ออกค่ะ ถึงขนาดว่าเราไม่อยากจะอยู่ใกล้เลย
ว้า
อันนี้มันคุยกันนอก
ขนาดนั้นเลย
คือตอนคุยกันนอกรอบเนี่ยเกี่ยงกันว่าใครจะ
ค่ะ ใครเข้ากับน้อง
<laughs>
ทุกคนขยับห่าง
แบบ
ใช่
ได้ข่าวว่าเราไปเติมหน้าอัพผมกันมาด้วยใช่ไหมคะพี่เอ
ใช่ใช่
อ่ะ น้องนัตตี้นะคะ
ค่ะ
โด่งดังจากโซเชียลแคม
โซเชียลแคม
อืม
โซเชียล
ค่ะ
ใช่
แคมคืออยากให้เล่านิดนึง
ใช่
มันเริ่มมาได้ยังไงคะนัตตี้
ค่ะ
คือเหมือนเป็น แรกๆก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราแบบว่าใหม่ๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็โหลดเล่นตามกระแสทั่วไปค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรก็
อืม ค่ะ อืม
ถ่ายว่าแบบอุ๊ยกินข้าวอยู่นั่นอยู่นี่นะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สักพักรู้สึกว่าแบบไม่เห็นมีอะไรจะน่าพูดเลยเลยพูด
ค่ะ
อืม
อืม
ซ้ำๆทุกวันเลยก็เลยแบบวันหนึ่งก็เลยอัดร้องเพลงลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาแล้วก็
ค่ะ
คนก็แชร์ออกไปนู่นนี่ก็มีคนมาติดตาม
อืม
เพลงอะไรคะเพลงแรก
ค่ะเพลงแรก
เพลงแรกจำได้ว่าเป็นที่คิดถึงเพราะเธอใช่ไหมของโบ
อื
อืม
วี
คือน้องเขาเสียงหวานไง
ม ใช่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เสียงหวานหน้าตาน่ารัก
แอบดูคลิปมาก็แบบร้องเพลงเพราะเต้นเป๊ะเออ
ว้าย
ใช่ใช่ใช่แอบดู
โอ้โห step นี่แบบว่าสาวเกาหลีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะรู้นิดนึง
อืม
ค่ะ
มีผู้ติดตามเนี่ยถึง2ล้านคน
ค่ะ
เริ่มนานหรือยังเริ่มเล่นนานหรือยังคะ
ถ้าจนถึงวันนี้ก็ประมาณปีแล้วค่ะปีนิด
ค่ะ ปีเดียวสองล้าน
ปีเดียว 2 ล้านคือเรียกว่าเยอะกว่าดาราบางคนอีกนะ
อื ม พี่2 ปีนะ
ๆเร็วมากค่ะเร็วมากเกินคาด
<laughs> ยังไม่ได้ถึง 200 เลย
พี่ก็ไปเต้นมาบอยใน YouTube ด้วยเหรอคะพี่เอ
<laughs> แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบน้อง
อ๋อก็คือว่าเริ่มต้นจากถ่ายคลิปไปนู่นไปนี่เรา
ใช
ค่ะ
รู้สึก่ว่าโอ๊ยมันไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว
อืม
ใช่แบบพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยก็เลยแบบเอ้ยอัดร้องเพลงดีกว่า
ก็เลย
โชว์ความสามารถดี
ง่ายดีอะไรอย่าง
เพลง
กว่า
งี้เพราะว่าชอบร้องเพลงด้วยก็เปิดเพลงแล้วก็อัดเลย
ค่ะ แล้วอย่างนี้เพลงนี้เราเรียนมาก่อนหรือเปล่าเรียนร้องเพลงเต้นมาก่อนหรือ
อืม
เคยเรียนเต้นค่ะเรียนเต้นตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะใช่เรียนเต้นมาแบบว่า 12ปีค่ะตั้งแต่เด็กน้อย
เปล่า อ๋ออืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแล้วหลังจากนั้นร้องเพลงเต้นโชว์แล้วมีคลิปแบบอื่นอีกไหม
ค่ะ
ก็มีแบบว่าเป็นแบบ ฮาฮาปกติค่ะรั่วๆก็จะแบบแต่งหน้าก็มีรีวิวแต่ง
อืม อ๋อ
อ่า
หน้าอะไรเงี้ยค่ะก็บางทีก็ทำแบบเปิ่นๆลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
คือเรียกว่าทำหลายอย่าง
ค่ะ
ทำ
คือ
ทำหลายหลายอย่าง
ใช่
นี่อ่ะอันนี้น้องเต้นอันนี้เพลงอะไรอันนั้นตอนนั้นเพลงอะไร
นี่เพลงอะไรอะคะ
อายตรง
อันนี้เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอะลูก
เพลง Grow ของ EXO ค่ะ
อือหือ
อันนี้แนวแบบว่าผู้
ค่ะ
step up เลยนะ
ใช่
อ่าใช่เลย
โอ้โห
เขินอะ
เฮ้ยเก
ไม่ต้องเขินเก่งมาก12
่ง
ปี แต่ว่าสมแล้วนะกับการเรียนแบบว่า
เออ
ขนาดนี้
น่ารักมากคือดูแล้วแบบว่าเฮ้ย
ดูแล้วแบบว่า
เพลิน
เพลิน
อายค่ะ
ดูเพลินอ่ะดูเพลิน
เพลินเนอะเพลินเนอะคือ หน้าก็สวยเต้นก็เก่ง
อื
อื
อ่า
ม
มแล้วอย่างนี้เนี่ยพอเราลงไปปุ๊บกระแสตอบรับครั้งแรกจากการที่เราลงเพลงเพลงแรกเป็นยังไงบ้างคะน้องนัตตี้
ก็ปกตินี้
ค่ะ
คือเวลาเราแบบว่าอัดกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะแค่แบบไม่ถึง100ไลค์ก็คือแบบว่า50
ค่ะ ค่ะ
60 เนี่ยใช่ค่ะก็คือแค่เพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ทั่วๆไป อืม ค่ะ
ค่ะ
พอร้องเพลงปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบ ก็อัพไว้เฉยๆแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่อะค่ะแล้วกลับมาแบบเฮ้ยทำไมคนไลค์เยอะจัง
ค่ะ อ
โอ
เพราะอะไรอะไรเงี้
ืม
้
ยค่ะก็เพราะว่าคนเขาแบบเหมือนแชร์ออกไปใน
อืม
Facebook แล้วก็แชร์
ค่ะ
อืม
ต่อๆกันมันก็เลยแบบไปเร็วมาก
คือมันมี activity มากกว่ากินข้าว
อืม ใช่
ใช่ใช่
โชว์
ใช่
ค่ะ
มัน
ตอนอะไรนะทานข้าวโชว์นี่100ไลค์ พี่เคยทานข้าวโชว์นี่2ไลค์2ไลค์ยังไม่ถึงเลย
<laughs>
ไหลครึ่ง
อันนี้เราพูดถึงในแง่ที่ว่าน้องใช้โซเชียลแคมเนี่ยในการที่สร้างอัตลักษณ์ให้ตัวเอง
ค่ะ นี่ไงน้องกินข้าวโชว์
กินข้าวโชว์
กินเงาะกินเงาะ
อ๋อกินเงาะโชว์กินเงาะโชว์ได้ไป 3,000 ไลค์
กินเงาะอันนี้คือวิธีกินเงาะกระป๋อง
ของเราจะต้องไปทานอะไรโชว์ดีคะพี่
บอกว่า
คือน้องเนี่ยเรียกว่าน้องนัทเนี่ยน้องนัตตี้ใช้โซเชียลแคมใช้เทคโนโลยีใช้
ค่ะ ค่ะ
YouTube ในการหาจุดเด่นหาอัตลักษณ์ให้ตนเองจาก
อืม
อือหือ
ประสบการณ์ทีแรกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อยากทราบว่ามีความคิดยังไงเกี่ยวกับการที่ว่าเอาตัวเองลงไปในโซเชียล
นายว่ามันเป็นอะไรที่แบบฟลุกมากกว่าค่ะเกินคาดเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าแอปพลิเคชันหนึ่งจะทำให้แบบว่า
อืม
ชีวิตเราจะเปลี่ยนอืม
ใช่ขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนติดตามได้เยอะขนาดนี้ก็
อืม
คือเหมือนเป็นการที่จริงๆนั้นว่าแค่การที่เราเป็นตัวของตัวเองในการทำอะไรทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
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 มันก็จะเป็นเอกลักษณ์เองอะค่ะ
อืม
อืม
ความเป็นเอกลักษณ์ของน้องนัตตี้นี่แหละทำให้แบบว่ามียอดตามเนี่ยถึง200 2 ล้านนะแล้วก็ยังมีออกรายการทีวีมากมายเลยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคนดังเพราะว่าบอกว่าเนี่ยวันนี้จะเชิญน้องนัตตี้อ๋อ
อืม ของร้าน ใช่ค่ะแบบโชคดีมาก
นี่
ว้าย
รู้จัก
จริงไหม
อ๋อคือหลายคนรู้จักหลายคนรู้จัก
โอ
รู้จักนะคะเป็นคน
้
อืม
ดังแล้วเป็นคนดังนี่ต้องทำตัวยังไงยากกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือเปล่าคะน้องนัตตี้
อืม
อืม
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะเลยค่ะหมายถึงว่าในด้านของการงานก่อนเลยเนาะก็คือแบบเราจะมีรายได้ที่ดีขึ้นก็คือเราจะมีงานเข้ามาในหลากหลายรูปแบบไหมคะแต่ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกยังไงให้กับเหมาะกับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ
อืม
แล้วก็จะเป็นการ
ืม
ถ้าเป็นการใช้ชีวิตไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่า
ค่ะ
ชีวิตจริงกับโซเชียลแคมคือนัดเป็นอย่างนั้นเลยอะค่ะก็คือื
อ ม
ทำเป็นเปิดเปิดเวลาก็เป็นอย่างนั้นก็คือถ้าเจอด้านนอกก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่าแปลกเท่าไหร่นอกจากเวลาออกจากบ้านต้องดูดีนิดนึงค่ะ
อืม อ่า
<laughs> คือจะหน้าสด
เดี๋ยวแฟนขับงงก็ไม่ได้
ใช่แบบเฮ้ย คนเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่โอเค
อืม
อ๋ออ่ะก็เปลี่ยนแค่
ใช่
อืม
ว่าแต่งหน้าออกจาก
นิดนึง
อ๋
บ้านนิดนึงแ
ต้องมีนิดนึง
อ
ต่ว่าอย่างที่น้องบอกนี่ชอบมากนะที่น้องบอกว่าเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่
ใช่ดี
ดีที่สุด
ใช่
ที่สุด
มันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมากใน
ไม่อึดอัด
อืม
กล้องกับในชีวิตจริงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็คือทำให้เหมือนกับคนติดตามเราอย่างที่เราเป็นนี่แหละ
ค่ะ
อืม
อ่า
อืมและการมีงานเข้ามาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถือว่าทำให้สร้างรายได้กับเราด้วยตั้งแต่เรายังเรียนอยู่ตอนนี้น้องนัตตี้เรียนอยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ปีหนึ่งค่ะเพิ่ง
ปี
ปี
เข้า
หนึ่ง
หนึ่งอืม
เลย
ทำงานโดยผ่านโซเชียลแคมเนี่ยแหละนะคะ
อืม
อืม
อยากจะรู้จริงๆว่าเราสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ย มากน้อยขนาดไหนคะ
ก็ถือว่าตอนนี้ถือว่าแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยก็ว่า
โ
อ๋อ
ได้เอ้ยปะมือ
หเยี่ย
ใช่ดีใจมากค่ะ
อื ม
คือเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ก็คือสามารถแบบเลี้ยงดูตัวเองได้ค่าเทอม
ตอนนี้
อืม
ก็คือจ่ายเองทุกอย่างตอนนี้
อืม
อืม
แบบว่า ผ่อนคอนโดผ่อนรถหรือว่ารวมถึงส่งให้แม่ด้วยที่บ้านก็คือ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครอบคลุมหมดเลยแค่แอปพลิเคชันเดียวคือเป็นอะไรที่แบบ
โอ้โห เปลี่ยนชีวิต
Amazing มากใช่
คือเชื่อว่าสิ่งที่ได้มากกว่าการที่น้องได้เงินทองได้รายได้ตรงนี้นะคะสิ่งที่เชื่อมากกว่าก็คือน้องมีความภาคภูมิใจ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่มากๆค่ะ
อืม
ในการที่จะแบบโอ้ยปีหนึ่งแล้วอะปีหนึ่งไม่ใช่ปีหนึ่งเองอะ
อืม
ปี
ค่ะ
ปีหนึ่งเองสามารถที่จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
หนึ่ง
ค่ะ
ของที่บ้านเป็นคนหารายได้เข้าที่บ้านได้
ใช่เป็นผู้นำครอบครัวไปซะละ
อืม
อ่าใช่ไหมอายุแค่นี้เอง
ต่างจาก คนวัยเดียวกันเนาะ
ใช่ใช่หลายๆคนนี่ยังเรียกทำอะไร
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นดวงด้วยค่ะด้วยโชคของหนู
ค่ะ เราถือว่าเป็นคนดังแล้วแหละ แล้วตอนนี้น่ะเรามีความฝันอะไรเพิ่มเติมต่อจากนี้ไหม เราอยากจะต่อยอดจากความสำเร็จที่เรา
อือฮึ
อืม
ผ่านจากโซเชียลแคมหรือเปล่าคะน้องนัตตี้
ก็เหมือน ทำตอนนี้คืออยากจะทำงานให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าเหมือนมีงานเข้ามาแบบในด้านวงการใช่ไหมคะก็
อืม อืม ค่ะ
เหมือน ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ค่ะอืม
ในอนาคต ถ้าเรามีชื่อเสียงแล้วหรือว่าทำอะไรออกมาดีอย่างเงี้ยเราจะทำธุรกิจของเราหรือจะทำอะไรมันก็เกิดอะค่ะถ้าเรามีชื่อเสียง
ค่ะ อืม
อืม
แล้ว
อ่ะน้องเขาเรียกว่ามีความฝันที่ต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
เป็นขั้นๆไปทำตรงนี้ให้ดี
ใช่
ใช่
ก่อน
แล้วก็ค่อยต่อ step ต่อไป
สั่งสมชื่อเสียงประสบการณ์
ใช่ค่ะจริงๆอยากเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ก็น่าจะดูจากคลิปที่น้องเต้นเมื่อกี้นี่คือ
อืม มีใครติดต่อหรือยังเอออยากรู้จริง
เออก็ดีนะ
จริงๆแล้วคือค่ายเพลงจะติดต่อมากันใน
ๆค่ะ
inbox ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่า น่าจะพยายามคือรับได้ทุกงานแต่จะไม่เซ็นสัญญาเด็ดขาด
ค่ะ อื
อืมเพราะอะไรคือมีแนวคิดยังไงในเรื่องของการเซ็นสัญญา
มเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าหนูเคยเซ็นสัญญาแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่า เราอยากทำพอเราได้ทำเองเรารู้สึกว่าเราทำได้เต็มที่มากกว่า
อื
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามองไหมว่าการเซ็นสัญญาคือการการันตีอาชีพเราอย่างน้อยก็ช่วงเวลาใน
ม
ใช่แต่ว่าเหมือนเป็นการรู้สึกว่าอุ๊ยในระยะเวลาเนี้ยเรามีคน
สัญญา
support แน่นอน
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนี้หนูเราเดินด้วยตัวเองได้แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะทำด้วยตัวเองให้ดีที่สุดให้ถึง
เป็น
อืมอืม
ที่สุดก่อน
อิสระเนาะ
อ่า
ใช่เหมือนเราจะรับงานได้หรือว่าเลือกงานเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือคุยคุยดูน้องเขาก็ชัดเจนนะคะพี่
อืม ใช่ค่ะ
คือเขาก็มีความฝันมี
ใช่
ค่ะ
ขั้นตอนมีการวางแผนชีวิตเขาชัดเจนเกินวั
ค่ะ
<laughs>
ยมาก
ใช่
เกินไว้ <laughs> หน้าก็เกิน
ใช่
ๆไม่ใช่ <laughs>
ไว้
ไม่เกิน
ไม่ใช่ความคิดความแบบเขาเรียก
เกิน
อ๋อ
อะไรวุฒิภาวะ
วัยเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุ
โอเค อ
อืม
จริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วอะเด็กสมัยนี้บางทีก็อาจจะใช้โซเชียลแคม
ืม
อืม
ที่ดังๆโด่งดังที่เคยเห็นใช่ไหม <laughs> ในทางที่ไม่ถูกต้อง
ใน ในทางที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของวัยรุ่นไทยวัยรุ่นยุคใหม่ในการที่จะเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นในสื่อโซเชียลอะไรก็ตามเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวรวมถึงประโยชน์กับคนที่ดูด้วยนะเ
ค่ะ ค่ะ ใช
อืม
พราะว่าคนที่ดูเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความสุขเมื่อดูเขาเนี่ยแหละ
่ อืม
ค่ะ
ยอดไลค์ถึงได้เยอะขนาดนี้ไง
ย้อนไลน์ถึงคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูน้องเขาก่อนนะแล้วพอรู้ว่า
อืม ค่ะ
อืม
จะมาแบบจะมานั่งสัมภาษณ์ยังแบบโอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงนะ
<laughs> เขิน
คือฉันจะต้องอัพหน้าฉันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าหนูก็จะพยายามแบบพอเราเริ่มมีคนติดตามหรือว่าเริ่มแบบเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนใช่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไหมคะหนูก็จะ คือทุกอย่างจากนี้คือสกรีนหมดเลยค่ะไม่ว่าจะลงอะไรหรือว่าการปฏิบัติตัวนู่นนี่นั่นการพูดกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
อืม
หนูจะถือยึดคำว่า เพราะพี่น้องๆจะบอกว่าพี่เป็นไอดอลของหนูนะอย่างเงี้ยเหมือนคำนี้มันจะอยู่ในใจหนูตลอดเวลาเวลาจะทำอะไรค่ะ
อืม ค่ะ
ก็
อืม
เขา
คือจะทำให้เรา
ถ้าต้องทำให้ดีทุกอย่าง
อืมแฟน
อืม
ทุกอย่าง
คลับที่อายุน้อยที่สุดเคยเจอไหม
อุ้ยแบบ น้อยมากค่ะประมาณ3ขวบคือคุณแม่เขาอัดคลิปแล้วก็แท็กโซเชียลแคมชื่อหนูมาแบบว่าเปิดเพลงหนูเงี้ยค่ะแล้วน้องเขาก็เต้นก็ร้องตามเนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่า
ค่ะ โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เนี่ยเปิดคลิปพี่นัททุกวันเลยเข้าบ้านมาต้องเปิดไม่งั้นร้องไห้อะไรเงี้ยหนูก็แบบโอ้ยน่ารักมากใช่ค่ะ
โอ้โห
คือแสดงว่าน้อง3
อืม
ขวบน้องผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เขาอาจจะชอบร้องชอบเต้นเหมือนหนูอะไรอย่าง
อืม
คือน้อง 3
อืม
งี้แน่ๆเลยอะ
ขวบเนี่ยยึดแล้วไงยึดเป็นเน็ตไอดอลคือ
ยึด ใช
ใช่
เป็นแบบเขาเรี่ยกไอดอลประจำตัวแล้ว
ใช
ใช่ค่ะ
ยิ่ง่มีกระแสแบบนี้ยิ่งมีแฟนคลับแบบนี้คือน้องนัตตี้เองคือจริงๆไม่ต้องเป็นห่วงเนาะเพราะว่าดูจากความคิดน้องแล้วเขาก็
ยิ่งต้องแบบ
อืม
มีความคิดที่ดีในการที่ว่าเราจะต้องทำตัวให้ดีที่สุด
คือหนูจะไม่แบบพูดจาไม่ดีแบบว่า
อืม
อืมอืม
แต่งตัวอะไรเงี้ยค่ะคือในโซเชียลแคมหนูจะเป็นอะไรที่อันนี้มาก
อืม ไม่หวือหวามากเกินงามเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเรารู้ว่าเราเหมือนอายุเท่านี้ก็เหมือนเป็นตัวอย่างของคนในอายุวัยเดียวกันเป็นเยาวชนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ความคิดดีจริง
เด็กเด็กเด็กน้องๆเยอะค่ะในโซเชียล
เลิศ ค่ะใช่ใช่บางทีนี่
อืม
มาก
ถ้าหากว่าเราอาจจะเปิดเผย มากเกินไป
ๆอืม
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นตัวของตัวเองที่มันออกทางไม่ดีไม่งามมากเกินไปเนี่ยบางทีมันก็เป็นเหมือนกับ
ใช่ค่ะน้องๆทำตาม
ดาบสองคมเหมือนกันแต่เนี้ย
คือบางทีมันเป็นเขาเรียกโอกาสเข้ามาไงคะสมมุติว่าอันนี้สมมติลอง
ดี ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สมมติ scenario ดูถ้าน้องนัตตี้ดังมากกว่านี้มีคน
ค่ะ
อือฮึ
ติดต่อให้น้องทำงานที่เรียกอะไรเปิดเผยมากกว่านี้
อืม
อือฮึ
หมายถึง
เซ็กซี
อ๋อ
เสื้อผ้าอะไรอ่ย่างนี้เซ็กซี่
อ่า
คิดว่ายังไงคะ
จริงๆก็มีมาแล้วนะคะแต่ว่าหนูบอกเขาว่า
อืม
เออยิ่งงานแบบเนี้ยคือเราก็จะได้แบบรายได้เยอะมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
แต่หนูว่าหนูแบบยังเด็กอยู่ก็สำหรับหนูตอนนี้คือหนูเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่ติดตามคือ2
อืม อืม
ล้านนี่คือมากมากๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รับอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ถ้าเป็นว่าหนูอายุมากไปกว่านี้หรือว่าอะไรเงี้ยก็คือถึงแก่เวลาแล้วหรือแบบ
อืม ค่ะ
25ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ลองกลับมาติดต่อนะคะหนูก็บอกอย่างงี้
<laughs> อ่ะก็เรียกว่าปฏิเสธแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น่เนาะ
<laughs> ใช่ ใช
ค่ะ
ประมาณนี้ว่าไม่ได้บอกว่าอุ๊ยไม่เอาค่ะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พูดให้เขาไม่เสียใจ
อืม
อืมนั่นก็แสดงว่ามีเข้ามาบ้างแล้วเมื่อก่อนเข้ารายการเห็นคุยว่ามีละครติดต่อมาบ้างแล้วอันนี้ตอบรับไหม
อืมน่ารักจริง
ค่ะ
ค่ะ
คะ
คือเป็นภาพยนตร์ค่ะ
อ๋อเป็น
ภาพยนตร์
สองเรื่อง
ภาพยนตร์
สองเรื่องเลย
สองเรื่องของประเทศไทยนี่ใช่ไหมคะอ๋
ของประเทศไทยค่ะ
อันนี้ตอบรับไปหรือยัง
อ
ก็อยู่หนูไม่ทราบว่าจะมีผู้จัดการ
อ๋อ
อืม
เขาจะเป็นคนเคลียร์คิวงานเพราะว่าหนูคุณแม่จะให้เอาเรียนเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้าคิวงานแบบว่าปนกับ ช่วงเรียนที่หนักๆก็จะไม่รับงานนั้น
ค่ะ
อืมอ่ะก็
อืมก็อาจจะต้องดูความเหมาะสมต่อ่ไป
ใช
คือน้องก็ยังยึดเรียนเป็นหลักอยู่เพราะในฐานะที่น้องยังวางตัวเป็นไอดอลของเด็กๆและวัย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
รุ่นเพราะฉะนั้นเรื่องเรียนก็ต้องนำทางตัวอย่างที่ดีก่อนด้วย
อืม ค่ะ
ถูกต้องเลย
โอ้โหวันนี้นี่
คือ
อุ๊ย
ได้คุย
ดูสวยอะ
กับสาวน้อยเหมือนเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เหมือนกันนะ
อืม โอ้
อยากจะให้น้องเต้นโชว์มากแต่แบบ
แต่ว่าอาจจะไม่อำนวยเพราะวันนี้ใส่ชุด
ไม่โอเค
เออ
นักเรียนมา
ใช
นั่นน่ะสิ
ชุดนักศึกษามานะ
่
ให้ร้องเพลงโชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหม
อ่าได้
เอาเพลงอะไรคะ
เอาเพลง ที่เอายอดวิวสูงสุดเลย
เออ
ยอดวิวสูงสุดอะค่ะ
เพลงอะไร
อืม เอาเป็น Just the way you are ละกัน
อ่านเลยเริ่ม
อืมเอาเลยค่ะ
โอเค When I see your face There's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. วันนี้
โอ้โห คือหน้าสวยเสียงสวยแบบฟังแล้วนี่คือขนลุกเลย
อายอ่ะ
คือคำแรกขึ้นมานี่แบบ
เออ
อย่างนี้ขึ้นมาเลยนะ
เสียงน่ารักมาก
น่ารักมากหน้าตาก็น่ารัก
น่ารักมากแต่ว่าประกอบกับพลังเสียงก็มีด้วยนะไม่ใช่เสียงน่ารักอย่างเดียวพลังเสียงก็
อ่า
อุ้ยรู้งี้หนูจะได้แบบปลอมเสียงตั้งแต่โน้ตทุกโน้ตมา
ดีด้วย โอ้โ
อันนี้แหละ อันนี้
นี่ฝ่าฝนมา
หอันนี้ก็โอ
ธรรมชาติ
สุดฤทธิ์
เคแล้วอันนี้โอเคละ
อันนี้ธรรมชาติ อันนี้ธรรมชาติ
ค่ะ
ธรรมชาติมาก
เพราะมากเลยน่ารักมาก
อุ้ย
คือนั่งอย่างนี้เป็นผู้หญิงด้วยกันยังแอบแบบเขิน
เขินแอบมองแอบมอง
อุ้ยเขินทำไม
คือเวลาเห็นคนสวยๆเราก็จะแบบอยากมองแล้วก็จะเขินเนาะ
แต่ว่าทีมงานเราแอบมองแล้วเรียบร้อย
อืม
<laughs> เอาละค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถือว่าเราได้ถึงแม้ว่าเราจะเชิญแขกรับเชิญที่อาจจะเป็นเด็กน้อยเด็กเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อเราได้พูดคุยกับเขาเนี่ยถือว่าเราได้รับอะไรที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
ใครที่ชมอยู่ทางรายการนะคะหรือว่าอาจจะเป็นวัยเดียวกันเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะนำรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะของน้องนัตตี้เนี่ยไปประกอบการใช้ชีวิตประจำวันได้
ใช้ได้
วันนี้
ใช่
ค่ะ
ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งคือน้องเนี่ยดูโตกว่าอายุมากในด้านวุฒิภาวะความคิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ต่างๆ คือไม่ใช่ว่าเป็นเน็ตไอดอลที่แบบมุ้งมิ้งเขาใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาใช้อย่างนี้ป่ะ
อ่าไม่
ใช่ใช่
มุ้ง
มุ้ง
ใช่
มิ้งมุ้งมิ้งไปเรื่อยๆเอาละค่ะวันนี้ก็
มิ้งฟรุ้งฟริ้ง ค่ะ
เสียดายเวลาหมดอยากจะคุยกับน้องต่อนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะได้มาพูดคุยกันอีกนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องนัตตี้
ค่ะ ค่ะ
นัทธมณ คงจักร
อย่าลืมตามมาเรียนที่ม.รังสิตนะคะ
มากๆนะคะ
น่ารัก
อันแน่ คณะอะไรคณะอะไร
นิเทศศาสตร์ค่ะ
นี่ค่ะ
นิเทศศาสตร์ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนัตตี้มาก
ค่
ค่ะ
นะคะและเดี๋ยวยังไงมาพูดคุยกันอีก
ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่
มากๆ
ะ
ะขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้าในช่วง
ะ
Wisdom Special มีอะไรมาฝากเป็นสาระดีๆเช่นเคยค่ะช่วงหน้าค่ะ
ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธอ อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึง วันไหน หากวันหนึ่งฉัน หลับ ไหล